미친 거 아니야. 오늘 밤 미치려고 작정
สาวกคนรักกาแฟและ hot taste ห้ามพลาด กับโอกาสใกล้ชิดกับ หก หนุ่ม ทู พี เอ็ม ตัวเป็นๆ ทั้งกิจกรรม Hi Touch รับบัตรชมคอนเสิร์ตแบบ วี ไอ พี และ ซี ดี พร้อมลายเซ็น เพียงคุณเป็นแฟนตัวจริงของร้าน Mister Bean Coffee Shop คุณก็มีลุ้นคว้าสิทธิพิเศษนั้นทันที ซุปเปอร์บันเทิงขอเชิญแฟนๆ ร่วมเล่นเกมลุ้นรับ voucher จากร้าน Mister Bean Coffee Shop เพื่อเพิ่มโอกาสลุ้นไปใกล้ชิดกับหนุ่มๆ ทู พี เอ็ม เพียงคลิกไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ที่หน้า เฟซบุ๊คแฟนเพจของซุปเปอร์บันเทิง กติกาคือ หนึ่ง กดไลค์แฟนเพจช่อง สอง กดแชร์กระทู้ชิง voucher จากร้าน Mister Bean Coffee Shop สาม คอมเมนต์ว่าอยากทดลองชิมเมนูไหนจากร้าน Mister Bean Coffee Shop พร้อมสมาชิกคนไหนใน ทู พี เอ็ม มากที่สุด จำกัด หนึ่ง user ต่อ หนึ่ง คอมเมนต์เท่านั้น ผู้โชคดีเจ้าของคอมเมนต์โดนใจที่สุด และทำถูกครบกติกา รับ gift voucher จากร้าน Mister Bean Coffee Shop กันไปเลย ท่านละ หนึ่ง รางวัล มูลค่ารางวัลละ ห้าร้อย บาท รวม สี่ รางวัลด้วยกัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน ประกาศผลผู้โชคดี ทางหน้าแฟนเพจและรายการซุปเปอร์บันเทิงนิวส์ ทางสถานีซุปเปอร์บันเทิง ช่อง True Vision สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบเอ็ด ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ส่วนใครไม่อยากรอลุ้น แต่อยากฟิน สามารถสอบถามได้ทาง Facebook Fanpage Mister Bean Thailand Official เจ้าของสิทธิพิเศษพิเศษเท่านั้น
Go crazy. 미친 사람들 Go crazy.